สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Saga นะครับสำหรับเกมนี้ก็อัปเดตกิจกรรมนะครับประจำวันศุกร์กันนะครับเดี๋ยวไปตามได้ในคลิปนี้เลยฮะก่อนจะเริ่มไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของเพลิป Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยหน้าช่องนะครับช่องทางการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องกันนะครับผม ก็มารีวิวช้านิดนึงนะฮะพอดีว่า ติดธุระนะฮะ ก็นะครับมาเริ่มกันที่ สุ่มเทพก่อนละกันนะครับวันนี้เป็นคิวสุ่ม ลาติอาสนะครับผมก็เป็นโปเกมอนนะครับ ผมจะมองว่าเป็น support มังกรละกันมังกรพลังจิตนะตัวนี้ ก็สุ่มอยู่ที่8รอบนะครับแล้วก็2ครั้งเนี่ยจะมีอุปกรณ์เขี้ยวมังกรบวก4ให้เราด้วยนะครับแต่สำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับผมแนะนำให้ไปหาจับเอาดีกว่าอยู่ในหมอกทึบนะไม่ต้องมาเสียเพชรหรอกครับตั้งโหหลายหมื่นเลยนะครับเกือบ 20,000 ได้นะฮะ โอเคก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวนี้ก็ ถ้าจับไม่ได้ก็สุ่มก็ได้ครับแล้วแต่นะครับผมโอเค กิจกรรมใช้จ่ายเพชรนะฮะ ก็ผมพูดที่ 10,000 เพชรเลยแล้วกันนะครับก็จะมี หินทักษะลัดนะครับ17ก้อนนะฮะแล้วก็ดิสกิลทองนะครับเป็นแบบเลเวล4เลยนะแบบสุ่มนะครับ จะเป็นสีทองเลยซึ่งไอ้ดิสกิลตรงนี้นะครับมันจะมีโอกาสได้ในส่วนของ ที่มันเป็นความโกรธนะครับ 50% ด้วยนะตรงนี้นะ จะเป็นกรอบทองนะครับจะได้ของดีหน่อยนะฮะทั้งหมด7ชิ้นด้วยกันนะฮะแล้วก็เป็นพวกผลไม้เนาะ โอเคต่อมาครับผมขอกระโดดข้ามนะครับไปที่แลกแสงก่อนละกัน แลกแสงของสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีนัชชี่นะครับนัชชี่ แล้วก็มีคิวคอนนะครับอาโรล่านะครับก็มีลิงนะครับ ออเรนกูลูนะ แล้วก็มี แพงโกโลนะครับเจ้าแพนด้าแล้วก็มี เนคอสมานะครับ มีกัตลอดด้วยนะฮะ หรือใครที่เล่นทีมมืดนะครับทีมความมืดนะครับอย่าลืมมาทำกัตลอดนะครับพอทำเสร็จจะกลายเป็นตัวสีขาวนะ มีคาตาน่ามีคาเลสติล่าเดนจูโมคุนะฮะ3ตัวนี้ครับแล้วก็มีครับ โปเกมอนบอลโลกเสาร์อาทิตย์นะครับแมงสาบนะฮะฟิโนโมซ่ากับนี่ครับมาชิบูโอ้ตีแมลงหมดเลยนี่หว่า แล้วก็มีอุซึรอยด้วยนะฮะธาตุผีไอ้ธาตุพิษนะครับ ไม่ใช่ผีนะพิษ <laughs> แล้วก็นี่ครับตระกูลทาปูนะครับมีฟินี่นะครับ ฟินี่บูลูนะฮะ ไม่ใช่ลาบูบูนะครับทาปูบูลูนะฮะ แล้วก็ เลเล่นะครับ แล้วก็โคโค่ทาปูโคโค่ทาปูโคนะครับ แล้วก็มีลูนาร่านะครับ แล้วก็มีในส่วนของโซกาเลโอนะฮะ แล้วก็ไพมอลเดียก้านะครับ แล้วก็ปูเทล่าโครงกระดูกนะฮะ อ่ะ แบ็คไวท์แม่งจะมาไหมสัปดาห์นี้ <laughs> ต่อมาเป็นถุงรางวัลนะฮะ อ้าว ถุงรางวัล โอ้โห เป็นพวก โอ้โห ไม่มีหาเลยสัปดาห์นี้ เอ้ย ไม่มีถุงรางวัลอะไรเลยนะครับ โอเค ก็จะเป็นพวกบริเวณแหละนะครับ เป็นพวกตัวอัพบริเวณแม่งเวรจริงนะฮะ อ่ะ ก็มีพลังกายนะให้เรามาแลกซื้อได้ตรงนี้ มาดูวงล้อกันบ้าง เป็นวงล้อสุ่มเพชรนะครับผม โอเค มันก็ให้เราสุ่มรอบละ500แหละ สายฟรีก็ได้1ครั้งนะครับ ก็ได้เพชรนะครับ สตาร์ทที่750 สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 94,990 ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีใครได้หรือเปล่า แต่ว่าผมขอกดก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ได้ไหม 750 ขาประจำนะฮะ โอเคนะครับ ถัดไปครับก็จะเป็นกิจเติมเงินนะครับ เลือกรางวัล เติมเงินเลือกรางวัลนะครับ 2,000 เพชร รางวัล A จะเป็นสติ๊ก เป็นเศษโปเกมอนสินะครับ เมลทันนะฮะ 50 นะครับ แล้วก็เศษชิป 40 รางวัล B จะเป็นหนังสือกราดอน 60 นะครับ แล้วแต่เรานะครับ เป็นผมมาเติมเอาหนังสือกราดอน 60 ผมไม่เติมหรอก ผมเอาโปเกมอนเทพดีกว่า ถ้าเป็นผมนะ สมมุติถ้าเกิดผมเติมอย่างเงี้ย ต่อมา 3,500 เพชรนะครับ รางวัล A จะเป็นสติกเกอร์ master ของคิวเรมยูโนวานะครับ โอเค คิวเรมยูโนวาก็ยังอยู่กับเราอีก1สัปดาห์นะครับ จะอยู่ถึงสิ้นเดือนเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ถามมากันเยอะมากๆว่ายูโนวาจะมาไหมจะมาไหมคือมันมาทุกอาทิตย์ครับ 4 สัปดาห์ติดต่อกันนะ โอเค ตามนั้น แล้วก็ได้เศษชิป 100 รางวัล B จะเป็นหนังสือกราดอนนะครับ 100 นะ แล้วแต่จะเลือกนะครับ ต่อมานะครับ 7,000 เพชรก็จะเป็นสติกเกอร์ master นะครับของยูโนวา12 ชิ้นนะครับ เศษชิป 220 แต่รางวัล B เนี่ยนะครับจะเป็นสติกเกอร์ร่าง master ของเมเมทัลนะครับ จะเป็นน็อตร่างแปลงนะ ส่วน 15,000 เนี่ยนะครับจะเป็นพวกถ้วยปะ ถ้วยตกแต่งแล้วก็นี่ครับเป็นร่างไดแม็กนะครับ รางวัล B จะเป็นไดแม็กนะ ส่วน 30,000 เพชรรางวัล A จะเป็นตุ๊กตาเผาเกียร์นะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งฟาร์ม รางวัล B จะเป็นอุปกรณ์เฉพาะของเมเมทัลนะครับผม แล้วก็ของตกแต่งฟาร์มนะครับ ประมาณนี้ โอ้เติมเยอะมากนะครับ ขุดเลือดขุดเนื้อจริงๆ อันดับเติมเพชร <laughs> อันดับเติมเงินเนี่ยไม่เติมเพชร อันดับเติมเงินข้ามเซิร์ฟนะฮะ ก็ รางวัลก็จะเป็นพวกบัตรแฟร์กับ ตัว ไดแม็กนะครับ ซอสคิงนะครับ มันจะเป็นหมาดาบนะตรงนี้ แล้วก็จะมีกองทุนนะฮะ กองทุนจะเป็นสติกเกอร์ master ของลูซามิเนะริฮิเนโกะนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแมงกะพรุนร่างดำนะครับ 10 ชิ้นนะร่างสติกเกอร์ master นะครับ ได้เพชรขึ้น 1,000 แล้วก็ซื้อในราคา 6,250 นะ เงื่อนไขการซื้อคือต้องสะสมเติมเงินครบ 12,500 เพชรถึงจะซื้อได้นะครับผม ถ้าไม่ถึงก็อดนะฮะ เติมอีกแล้วนะฮะ โอเค ต่อมาเป็นรีเซ็ตนิสัยนะครับสำหรับโปเกมอนที่นิสัยไม่ดีนะครับ ก็มารีเซ็ตนิสัยได้โปเกมอนสายโจมตีกายภาพนะครับ ATK ก็ถ้าเป็นสาย damage นะครับ ก็แนะนำนะครับให้เป็นยึดติดนะฮะ ส่วนสายเปิด buff นะเป็นล่าเริงนะ ส่วนโปเกมอนโจมตีสายเวทครับ Special Attack นะครับ ถ้าเป็นสาย damage ให้เป็นโบราณนะฮะ ถ้าเป็นสายเปิด buff นะฮะเป็นขี้ขลาดนั่นเองนะฮะ พวกเปิด buff สาย support อ่ะ ก็ไม่ต้องเน้นโจมตีเน้น speed เป็นหลักนะฮะตรงนี้ ต่อมาฟื้นฟูทรัพยากรครับ ก็มาฟื้นฟูทรัพยากรได้ครับหลักๆ ผมก็มาฟื้นฟูพลังกายแหละ เพราะมันต้องใช้เยอะใช่ไหม ก็สามารถฟื้นฟูพลังกายได้ถึง 900 หน่วยนะฮะ ก็อยู่ที่ 900 เพชร 100 หน่วยเท่ากับ 100 เพชรนะ ประมาณนี้ stack ได้มากสุดคือ 900 นะครับ พลังกายตรงนี้มาจากไหนครับ มาจากการที่เราไม่ได้รับพลังกายตรงเวลานะ มันจะมาสต็อกเก็บไว้ตรงนี้ได้ แต่ว่าสต็อกเก็บที่ 900 หน่วยนะฮะ ต่อมานะครับ ไปดูกิจปฏิหาร กิจปฏิหารครับ ก็จะมียูโนวานะครับ อีก 1 ตัวนะครับ อีก 1 ตัวตรงนี้นะครับ 1 อาทิตย์เดี๋ยวไม่ถึง 1 ตัวยูโนวานะครับ หนังสือการ์ดอน 500 นะครับ แมงกะพรุนร่างดำหนังสือการ์ดอน 500 จะเล่นนะฮะ แล้วก็จะมีพวกสติกเกอร์ร่าง Master นะครับของสัปดาห์นี้โปเกมอนเทพทั้งหมดก็จะมีลาติอาส Master นะครับ ใช้หนังสือ 500 แล้วก็มีตัว ซึนเดะซึนเดะนะครับ ตัวธาตุหินนะครับ ใช้ 750 แล้วก็ทอร์นาดัสนะฮะ ยักษ์เขียวร่างสัตว์ Master นะครับ 750 เหมือนกัน พวกโปเกมอนแบบธาตุจะใช้ 750 นะ ถ้าเป็นโปเกมอนทั่วไปจะใช้ 500 นะครับ แล้วก็มีฮีทรานเรโซแนนด้วยนะฮะ ใช้หนังสือกับเพชรแรกนะ จะมีเพชรบวกเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีอาวุธสุดยอดของเขาด้วยนะครับแมกมาสโตนนะฮะ เมื่อเราใส่ให้ฮีทรานเรโซแนนนะครับ จะเพิ่ม damage ชนะธาตุของธาตุไฟนะครับ 12% เลยนะครับ แล้วก็ damage เบาลง 8% ถ้าไม่ไหวนะครับ ก็เล่น Master ไปก่อน Master ของฮีทรานเนี่ยจะใช้เพชรกับเศษชิปทั่วไปนะครับ ต่อมามีพชิบูนด้วยนะครับมาชิบูน Master นะครับ ใช้เพชรกับเศษชิปทั่วไป ส่วนโปเกมอนที่ใช้เศษชิป 5,000 แรกนะครับ ตัวแรกเป็นนาดิสมิลาดนะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้โคตรเก่งนะครับ ใครที่คิดจะเล่นทีมมืดอยู่นะครับ ตัวนี้ต้องมีนะ แล้วก็สติกเกอร์ Master เนี่ยใช้ 500 หนังสือการ์ดอนนะครับ รวมถึงเอนเต้ผีนะครับ เอนเต้ผีก็เล่นทีมผีนะครับ หรือทีมไฟก็ได้นะครับ หนังสือการ์ดอน 500 เช่นกันล่างไม่ใช่ดิเศษชิป 5,000 หนังสือการ์ดอน 500 นะครับ จะใช้แลกสติกเกอร์ Master แทนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับร่าง Master นะครับ จะเป็นหนังสือการ์ดอนทั้งหมดนะฮะ ส่วนเศษชิปเนี่ยไว้แลกตัวโปเกมอนเนาะ แล้วก็จะมีโปเกมอนพิเศษครับ เป็นเคทารอสร่างแชมเปี้ยนนะครับ ก็ใช้หนังสือ 200 ส่วนอันนี้จะเป็นคอเลือด 7% นะครับ ใช้เศษชิป 350 แล้วก็พวกอุปกรณ์อัพจีนอัพอะไรต่างๆ บริเวณต่างๆ รวมถึงตาต่อสู้ด้วยนะครับ แล้วก็แลกเศษชิปแลกใบแม็กได้นะครับตรงนี้นะ แล้วก็ใครที่ถือฟักทองอยู่ก็มาแลกเป็นหนังสือกระดอนได้ครับ1ต่อ1 10ต่อ 10 100ต่อ 100 1000ต่อ 1000 รวมไปถึงนะครับสติกเกอร์ไดแม็กของชิลคิงนะครับ อันนี้จะเป็นหมาโล่นะ ก็ต้องปลดล็อกก่อนนะครับ ต้องเติมเพชรอีกถึงจะแลกได้ โอ้โห เกินไปนะฮะ เงื่อนไขเยอะเกินนะครับ ไม่ต้องเล่นหรอกตัวนี้ <laughs> บอกให้ โอ้ต้องเติมทั้ง 30,000 เพชรถึงจะปลดล็อก ปลดล็อกเสร็จ ต้องเอาหนังสือมาแลกอีก โอ้โห ขุดเลือดขุดเนื้อนะครับ แล้วก็พวกสติกเกอร์ master ของพวกเมทัลที่เราเติมมานะครับ ก็มาแลกเป็นหนังสือได้210โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย โอเค ตามนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่เล่นเมลทันนะครับ จะเล่นตัวคาฟูหรือวูลาโอสก็มาสลับแลกเปลี่ยนกันได้จากตรงนี้นะ มันจะมาคู่กันนะครับเมทัลกับวูลาโอสนะฮะ ทั้งอาวุธทั้งตัวโปเกมอนทั้งร่างสติกเกอร์ master เลยนะครับ อ่ะโอเคก็แบ็คไวท์รอไปอีก 20 ชาตินะครับผม ตั้งแต่ปีใหม่นะครับ ไม่ใช่ตั้งแต่ปีใหม่เดี๋ยวตั้งแต่ปี 2023 ไปปลายปีนี้ก็ ก้าวมาถึงเดือนที่ 7 แล้วนะครับแบ็คไวท์ยังไม่เกิดเลยครับ ยังไม่มาเลยนะ ก็รอกันต่อไปนะครับสำหรับสาวกแบ็คไวท์นะฮะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ